วันนี้ก็จะมาเรื่องของเหรียญ นะเศรษฐีหลวงปู่หลินจันทสาโรนะครับเหรียญรุ่น นะเศรษฐีของหลวงปู่หลินนะครับหลวงปู่หลินเนี่ยผมจะให้ดู นะเหรียญ นะเศรษฐีหลวงปู่หลินอันนี้เป็นเหรียญใหม่ผลิตปีสร้างปี61นะครับ นี่ที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆใส่ถุงมือไว้ว่าเวลาจับพระนะครับจะได้ จะได้อะไรจะได้ไม่เกิดรอยนิ้วมือเพราะว่าเหรียญเนี่ย ในการรักษาในการอนุรักษ์เนี่ยเราจะต้องไม่ให้มีรอยนิ้วมือไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบหรือว่าเหรียญอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโลหะถ้าเพื่อนๆจับด้วยมือเปล่าใช่ไหมครับมันจะเกิดรอยนิ้วมือและรอยนิ้วมือเนี่ยไม่สามารถที่จะล้างออกได้ง่ายๆมันจะทำให้ ผิวพระความสวยงามของพระเนี่ย หายไป นี่คือเหรียญ เนื้อฉนวนนะครับลำดับที่7ในการจองของหลวงปู่หลินจันทสาโรที่ผมจองมานะครับเป็นเนื้อฉนวนเนื้อฉนวนเนี่ยมีสร้างอยู่ 1,000 องค์นะ 1,000 องค์แบ่งเป็นเนื้อฉนวนต่อโค้ดตัวเดียวนี่นะครับต่อโค้ดตัวเดียว700 องค์ เห็นนะความคมชัดถ้าคุณรู้จักพระแท้ใช่ไหมครับคุณจะเห็นว่า ความคมชัดของเขาเนี่ย นะ คุณดูสิว่าเม็ดตาเนี่ย การแกะแม่พิมพ์นี้เขาแกะสดนะเห็นไหมดูเม็ดตาดูรายละเอียดของอะไรของเส้นต่างๆเนี่ย คือช่างแกะเนี่ยเขาใช้มีดแกะลงไปบนเหล็กนะครับ รายละเอียดเส้น กล้ามเนื้อมัดกล้ามเนื้อ ต่างๆเนี่ยเส้นจีวรสังฆาติเม็ดประคำเนี่ยใช่ไหม มันดูง่ายไงแต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ย คุณมาเทียบดูเลยมิติของงานเนี่ยมันจะไม่ได้ เมื่อคุณศึกษา เรื่อยๆดูพระแท้บ่อยๆนะคุณจะเข้าใจว่า ไอเส้นยันพวกเนี้ยที่เขาแกะขึ้นมา เดี๋ยวต้องเรียนให้เพื่อนๆทราบก่อนว่า นี่คือ กระบวนการผลิตพระยุคใหม่นะครับตั้งแต่ปี 2540 ลงมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามีกระบวนการสร้างพระแล้วก็มีการแกะแม่พิมพ์สวยๆแบบนี้นะ เห็นไหม คุณดูเส้นต่อยันเนี่ย ใช่ไหมรายละเอียดของงานเนี่ย เห็นไหมครับ งานเขาประณีตละเอียดอันนี้เป็นงานของพระแท้ แล้วเส้นสายของเขาเนี่ยเห็นไหม การเขาจะสร้างทำเป็นเส้นสายฝนอยู่ในแม่พิมพ์ ใช่ไหมครับนะเป็นเส้นสายฝน ทีนี้ด้วยความที่ว่าพระเกถ้าเขาถอดพิมพ์เนี่ยมันจะตื้น แต่ด้วยความที่ ท่านไม่มีของแท้น่ะเมื่อท่านไม่มีของแท้โอกาสที่ท่านจะโดนน่ะเหรียญละ50 บาท100เนี่ย ท่านก็โดนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น พระแท้ต้องมีการผ่านพิธีพุทธาภิเษกนะครับและที่สำคัญก็คือว่าพระรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีการต่อโค้ดแล้วก็มีรันหมายเลขมีจำนวนการผลิตที่แน่นอนใช่ไหมครับหลวงปู่หลินจันทสาโรนี่เป็นเนื้อฉนวนนะครับเนื้อฉนวนมีการสร้าง 1,000 เหรียญ แบ่งออกเป็น แบบที่โค้ดเดียว700เหรียญนะครับเหรียญนี้ผมก็จะมาแบ่งเพื่อนๆในราคาเหรียญละ300 บาทนะครับมีอยู่2เหรียญ ที่จะให้ดู และอีกเหรียญหนึ่ง นี่เป็นเหรียญแบบที่มี2โค้ดนะครับ เนื้อฉนวนเช่นเดียวกันเห็นไหม นี่เป็นแบบ ออปชั่นเสริมมี2โค้ดใช่ไหมเพื่อนๆจะเห็นว่านอกเหนือจากโค้ดตัวเนี้ย โค้ดตรงนี้ละยังมีโค้ดที่หน้าอกอีก1โค้ดใช่ไหมครับเป็น2โค้ดซึ่ง2โค้ดเนี่ยสำหรับเนื้อฉนวนเนี่ยจะมีสร้าง300เหรียญนะครับ เหรียญนี้ก็จะ ราคา400 บาทนะครับเนื้อฉนวน และความคมชัดของเหรียญน่ะเพื่อนๆดูสิว่า นะเส้นสายรายละเอียดของเขาเนี่ย คือวิธีการดูพระเหรียญเนี่ยถ้าเป็นเหรียญยุคเก่าที่เขาเจาะห่วงเจาะรูหูเนี่ยใช่ไหม มันจะดูง่ายแต่เหรียญรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะไม่เจาะรู ใช่ไหมครับเพราะว่าเขาจะเอาไปให้คุณเลี่ยมเองเลยนะเพราะว่าการอนุรักษ์เหรียญในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่เขาจะไปเลี่ยมกันน้ำเลยนะณเศรษฐี2561นะครับ สำนักสงฆ์ ศิลา หงทอง มุกดาหาร นะอันนี้เป็นเหรียญแบบ2โค้ดนะเนื้อฉนวน2โค้ดมี2เหรียญเช่นกันนะเหรียญละ400นะครับ ให้ดูอีกเหรียญหนึ่งที่เป็นเนื้อฉนวน2โค้ดนะครับ อ๋อมีเพื่อนสมาชิกถามมาว่าเก็บเงินปลายทางหรือเปล่าอ๋อ ของผมไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เนื่องจากว่าการเก็บเงินปลายทางหรือไม่เก็บเงินปลายทางนั้นมันมีค่าเท่ากันผม โดนไอ้พวกแก๊งหลอกซื้อของเก็บเงินปลายทางคือเมื่อคุณรับของเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเปิดดูหรอกว่าของที่เขาส่งมาข้างในเป็นอะไรใช่ไหมครับคุณต้องจ่ายเงินก่อนถ้าคุณจ่ายเงินไปแล้ว ถึงจะเปิดดูได้แต่ถ้าคุณยังไม่จ่ายเงินใช่ไหม คุณก็เปิดดูไม่ได้และคุณปฏิเสธการรับเมื่อคุณปฏิเสธการรับพนักงานส่งของเนี่ยเขาจะต้องเป็นคนรับผิดชอบ เพราะฉะนั้นมันเป็นการสร้างภาระให้กับคนส่งของและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมมีตัวตนไง นิรันดร์คนพันเอ็กมีตัวตนนะและก็ ไม่ได้ซีซัวนะครับของที่นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ก็นำมาแบ่งปัน ชัดเจนนะครับอย่างวันนี้เนี่ยก็ มีเพื่อนโทรมาถามนะครับคือผมเข้าใจนะบรรดาสวทั้งหลายที่คิดว่ายังไงขอเก็บเงินปลายทางเถอะนะเพราะว่าทำไม่เป็นไม่รู้จะโอนเงินยังไง อันนี้ก็ เนาะไม่รู้จะพูดยังไงอะครับอันนี้เป็นเนื้อชนุเนื้อตะกั่วหน้ากาก ลำดับที่8นะครับเนื้อตะกั่ว หน้ากากทองหน้ากากทองใช่ไหมทองเหลืองหน้ากากฝาบาท เนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาทนะครับอันนี้ลำดับที่8จำนวนสร้างน้อยครับเหรียญนี้สร้าง300เหรียญนะรุ่นนี้ เนื้อตะกั่วนะครับ เนื้อตะกั่วหน้ากากฝาบาท หมายเลข273อันนี้นี่เหรียญละ500นะครับเหรียญนี้เนื้อตะกั่ว เห็นไหมครับ คือเหรียญทุกเหรียญเนี่ยนะ แล้วผมจะต้องมาซีลใหม่นะหลังจากตอนนี้ที่ผมมาถ่ายรูปแล้วก็จะมาซีล เข้าถุงพลาสติกแล้วก็ซีลใหม่ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดร่องรอยรอยนิ้วมือ คือ การมีรอยนิ้วมือปรากฏอยู่บนเหรียญเนี่ยมันเป็นอะไรที่ โดยส่วนตัวผมนะผมไม่ชอบ ผมชอบอะไรที่มันสวยงามนะครับเก็บเหรียญสวยเก็บเหรียญสภาพดีอ่ะย่อม มีประโยชน์มากกว่าและนี่เป็น ลำดับที่9ลำดับที่9เป็นเหรียญเนื้อ ทองแดง เนื้อทองแดง ทองแดงลงยาขาวจีวรเหลืองนะครับนี่ ทองแดงจีวร ลงยาขาวจีวรเหลือง นะครับ เหรียญนี้ก็สวยนะใช่ไหมเหรียญลงยาแล้วมีตอกเขาจะมีตอกโค้ดด้านหลังนะครับมีโค้ดด้านหลังเนี่ยหมายเลข411นะครับ หลวงปู่หลินจันทสาโร ตอนนี้หลวงปู่ท่านกำลังสร้างเจดีย์ครับที่สำนักสงฆ์บ่อศิลาหงทองนะครับมุกดาหาร เดิมทีเนี่ย หลวงปู่หลินเนี่ยท่านเป็นคนพื้นเพ เป็นคนยโส นะครับคือคนอุบลนั่นแหละ คือครอบครัวเนี่ยเป็นลาวที่อพยพที่ไม่ใช่อพยพที่ถูกกวาดต้อนมาสมัยรัชกาลที่3เนี่ยแหละครับแล้ว ก็ถูก จัดสรรปันส่วนให้ไปตั้งรกรากอยู่ที่เขตคำเขื่อนแก้วนู่นนะ อุบลนะครับและต่อมาเขาก็ ย้ายอะไรนะ2515ใช่ไหมครับจังหวัดยโสธรนี่ก็ได้ สถาปนายกระดับขึ้นเป็น จังหวัดนะครับยโสธรอำเภอยโสธรนี่ก็ได้เป็นจังหวัด และต่อมา หลวงปู่หลินเนี่ยท่านก็ได้ หายจากบ้านไป20กว่าปีนะครับไปเรียนวิชาอะไรประวัติเขาว่าหลวงปู่เนี่ย เคยเป็นเสือนะ เคยเป็นเสือออกปล้นนะเป็นที่หวาดกลัว แล้วต่อมาเนี่ยท่านก็กลับเนื้อกลับตัวนะอยู่ใน เพศบรรพชิตนะแล้วก็ออกจาริกแสวงบุญชอบธุดงค์นะธุดงค์ไปแล้วก็สร้างวัดไปจวบจนกระทั่งมาถึงที่นี่แหละครับมาถึงที่ สำนักสงฆ์บ่อศิลาหงทองเนี่ยที่มุกดาหารเนี่ย ท่านก็เลยปักหลักอยู่ที่นี่แล้วก็ตอนนี้ก็ มีการสร้าง พระเจดีย์นะครับ โอเค คือทุกองค์ที่มีเนี่ยนะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆ อันนี้ ลำดับที่10ลำดับที่10นี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟทองแดงผิวไฟนี่ก็สวยนะ นี่ เนื้อทองแดงผิวไฟ นี่เหรียญทรงพุ่มข้าวนะครับทรงพุ่มข้าว เนื้อทองแดงผิวไฟเหรียญนี้ก็300นะครับเหรียญนี้ เนี่ยคุณดูงานแกะของช่างนะ แม่ เม็ดตาเขาเนี่ยเส้นสายรายละเอียดคือผมชอบพระสวยอ่ะนะแกะสวย พิธีดีนะและที่สำคัญก็คือเหรียญสวยอ่ะ เก็บไว้มันดูแล้วมันมีความสุข นะครับคือ ถามว่าเงิน100 200เนี่ย คุณสามารถที่จะสร้างเหรียญพวกนี้ได้หรือเปล่ามันสร้างไม่ได้หรอกครับ การจะว่าถูกหรือแพงเนี่ยมันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่ เราเองอะนะครับอ่ะเหรียญเนื้อทองแดงผิวไฟเนี่ยก็300มี2เหรียญนะครับใครมาก่อนได้ก่อนเนาะ ใครมาก่อนได้ก่อน นี่อีกเหรียญหนึ่งนี่ครับเห็นไหม แดงวิ้งวิ้งเลย ใช่ไหม นะเศรษฐี คือเก็บวันนี้เนี่ยอนาคตมันก็มีมูลค่าอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นของเก่าเพราะเป็นของเก่าเนี่ยก็ต้องมาเลือกดูว่าของสวย เป็นอย่างไรใช่ไหมครับ ของสวยพุทธคุณพุทธคุณเหรอครับด้านเหนียวเนี่ยเป็นหลักเลยนะของหลวงปู่หลินเนี่ยเหนียวมาก่อนแต่เหรียญเนี้ยเป็นณเศรษฐีณเศรษฐีมันก็จะมีด้านเมตตามหานิยมเข้ามาด้วยนะท่านจะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเขาจะมีอักษรขอมลาวใช่ไหมซึ่งมันบ่งบอกถึงว่าท่านเป็นพระ สายกรรมฐานนะพระลาวพระที่มีเชื้อสายลาวนะครับ โอเค นะ โอเค เอาละครับวันนี้ก็นะมาพบปะกันพอหอมปากหอมคอแล้วมีอะไรมาคุยกันใหม่สำหรับวันนี้นิรันดร์คนพันเอ็ก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ